ค่อนข้างพอใจในระดับหนึ่งครับก็เรา เราได้ หก แต้มจาก สาม เกมครับทีมเราดีตรงที่ว่าเรามี squad ที่ใหญ่แล้วก็สามารถทดแทนกันได้ครับผมคิดว่ามันสามารถกระตุ้นให้ทีมในอาเซียน สามารถที่จะไปสู้ทีมในเอเชียได้ในอนาคตครับ ครับก็ค่อนข้างพอใจในระดับหนึ่งครับก็เรา เราได้ หก แต้มจาก สาม เกมครับแต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าทุกคน <laughs> ทุกคนทำทำทำเต็มที่แล้วกับ สาม เกมนี้แล้วก็ผมคิดผมคิดว่ามันก็ เป็นผลที่ที่ดีที่ดีทีเดียวที่เราสามารถเก็บ หก แต้มได้ใน สาม เกมนี้ครับผมมองว่าเป็นแมตช์ต่อแมตช์มากกว่าครับเพราะว่าแต่ละทีมที่เราจะเจอมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันไปครับ แล้วก็แต่หลักๆเลยที่เราต้องอาจจะต้อง แก้ไขหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ก็คือการเป็นการเขาเรียกว่าอะไรการ การเข้าใจ ร่วมกันเนี่ยครับระบบทีมหรือว่านักเตะเองหรือว่าการ ที่เราจะเล่นในไทยลีกนะครับว่าเราจะแก้ไขตรงไหนแต่ตรงนี้โค้ชผมคิดว่าโค้ชเขาคงมี มีจุดของเขาอยู่แล้วที่เขาจะเตรียมตัวไว้สำหรับไทยลีกนะครับ
ด้วยโปรแกรมที่ค่อนข้างถี่เนี่ยสภาพร่างกายของอินและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็เป็นยากเหมือนกันครับเพราะว่าเราพักแค่สองวันแล้วก็เตะอย่างเงี้ยครับ แต่ผมคิดว่าทีมเราดีตรงที่ว่าเรามี squad ที่ใหญ่แล้วก็สามารถทดแทนกันได้ครับก็เป็นเรื่องที่ดีในจุดนี้ครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ห้าคนใช่โอ้อันนี้อันนี้ก็มองยากครับแต่ผมคิดว่าเขาก็คงอยากจะ เอาคืนเราแหละแต่ผมคิดว่าเราก็ต้องมีวิธีรับมือกับเขาแล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าเราจะเล่นยังไงกับการที่เขาจะ มาบุกใส่เราหรือว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนก็ต้องดูกันอีกทีว่าในเกมมันเป็นสถานการณ์แบบไหนครับแต่คิดว่าเราเป้าหมายของเราก็คืออยากได้สามแต้มเหมือนเดิมเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นการยกระดับใน โซนอาเซียนของเราที่ที่แบบ ต่างคนต่างแข่งขันที่จะไปอยู่จุดสูงสุดผมคิดว่ามันสามารถ กระตุ้นให้ ทีมในอาเซียน สามารถที่จะไปสู้ทีมในเอเชียได้ในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่เรามีการแข่งขันกันตลอดเวลาสำหรับทีมอาเซียนครับเอ่อเราก็ต้องเต็มที่อยู่แล้วครับสำหรับ สามแต้มแล้วก็ผมคิดว่าทาง เวียดนามเขาก็กดดันกว่าเรามากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราสามารถชนะได้ จากเกมที่แล้วนะครับผมคิดว่า แต่เราก็ยังอยากที่จะได้สามแต้มแน่นอนเพื่อที่จะการันตีเข้ารอบ ไม่ว่าที่หนึ่งที่สองเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเนี่ยครับครับก็ฝากถึงแฟนบอล BGPU ทุกคนครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ คว้าสามแต้มให้ได้ในทุกนัดแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้ครับ